สวัสดีครับ
นายรำหรือนางรำ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต่อหรือยังคะ ยังเลย เดี๋ยวไปติดต่อที่แอดมิน
เหรอ
จ้ะ
FC ตัวยง
โอ้ ได้แล้วมาบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นเอาของมาฝากด้วย
อุ้ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย คั่วกลิ้ง คั่ว คั่ว
แกงหน่อไม้
มีแต่น้ำ
อืม
ไอ้นี่มาจาก
อยู่บ้านไหนคะ
อยู่ลาวมา
อยู่ลาว
แม่ลูก
อ๋อ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สปป.ลาวนะคะ
สวัสดีพี่แอน
ไม่มีรำก็ขอให้ได้ขายเสื้อผ้า
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาครั้งที่แล้วไม่ได้เปิด
จำได้ จำได้
มาขอ
จำได้
ตอนนี้ลูกสาวจำได้เหรอ
สาวสอบได้ครู
ดีใจ ดีใจ
ดีใจด้วย
ดีใจมาก ดีใจมาก โอ้ย
เอาของมาฝาก
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยมานั่งเก็บนี่ เออ เก็บอะไร เก็บไอ้
คนเด็ด
ผักหวาน
ในแกงหน่อไม้นะครับ
โอ้ แกงหน่อไม้
โอ้ ใช่ ใช่
แก้วนะ แกงอะไรนะ แกงมาจากหนองคายค่ะ
คั่วหมู
หนูมาจากหนองคาย มารับพี่สาวอยู่กาฬสินธุ์ค่อยมานี่
ป้าด ข้ามเขตไปเลย ข้ามเขตไปไกล
ข้ามเขต ข้ามเขต
ครับ
ติดตามทุกคนเลยนะนี่ ป้าคำใสก็ดูนี่ นี่ก็ดู
ครับผม
ไม้มา
ขี่รถไม่เมารถเหรอลูก
มาตรงนี้มา
ไม่เมาเหรอ เก่งเลยเนาะ
เดี๋ยวไปหาแอดมิน
ไปติดต่อก่อน ไปอยู่
ติดต่อแอดมิน
น่าทานนะ
หอมไหมครับ
หอม หอม
โอ้ย
แซ่บๆ แกงเนื้อนะครับผม
ไปแล้ว
แกงคั่วเนื้อ
จับเป็นผัด
เอา
คั่วหมูครับ
คั่วหมู
โอ้โห ข้าวต้ม
นี่นะครับ
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด
ยังไม่ครบเลย เหลืออีก
โอ้ ข้าวต้มมัด
ยังไม่แปดคลิปเลย โอ้ ข้าวต้มมัดก็อร่อยเนาะ
กินข้าวต้มมัดจะได้
แล้วจะไปต้มใครเนาะ ปลาใส่เนาะ ไม่ต้มหรอก
อ่ะ กินหยิบเลย
ท้ายบ้านขอหนึ่งอัน
หยิบเลย
หยิบเลย มา มา ผมหยิบให้
แรงค่ะ
นี่นะครับ ต้มมัดนะครับ ก็รักษาสามัคคีกลมเกลียวเหมือนเขาดังข้าวต้มมัด
เออ ดัง โอ้ย ป้าคำใสมี
นี่นะฮะ
บ้างเลยเด้อ
ข้าวต้มมัดแล้วก็ขนมจีนนะ น้ำยาขนมจีนแล้วก็แกงหน่อไม้แล้วก็ผัดน้ำผลไม้นะครับ เข้าไปแล้วนะฮะ คนก็ติดต่อรำ นี่นะฮะ บรรยากาศก็มี FC ป้าคำใสว่า FC ตัวยงนะครับ ก็มาเลยนะครับ มา รีบมานะ ทุกคนก็รีบมาถ่ายให้ FC ได้ดูฮะ <laughs> เนาะนะครับ มีอ้อยนะ อ้อยนะครับผม อู้ เกิดแล้วนะ อ้อยนะครับ พร้อมที่จะได้ตัด ได้กินน้ำอ้อยน้ำหวานแล้วนะฮะ อ้อย อ้อยนะครับ ก็เอามาปลูก อันนี้ไม่รู้ว่าอ้อยพันธุ์อะไรนะครับผม ขนาดอยู่อุดรนะ ก็คิดว่าอ้อยเคนะเนี่ยนะครับ เพราะว่าลำใหญ่ๆ นะครับ อ้อยเคนะเนี่ย เพราะว่าเป็นลำใหญ่ๆ นะเนี่ย สองกอเนี่ยนะครับ ถ้าอยากได้มาเพิ่มขยายอีกนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะรอให้กอมันใหญ่กว่านี้ แล้วก็ตัดมาปลูกอีกนะครับ ก็จะได้เยอะนะครับ จากกอสองกอเนี่ยครับ ก็จะเป็นได้เยอะเรื่อยๆ เนาะนะครับ นี่ ก็ปลูกถั่วแจมด้วยนะฮะ ก็ปลูกถั่วแจมด้วย อู้ นะฮะ ความคิดสร้างสรรค์นะครับผม นี่นะฮะ พ่อฟื้นก็กำลังจะรำนะครับ เอาเนาะ
บ้านปู่ปาริจิตนะคะ
อ่ะ วันนี้นะครับ ต่อเนื่องจาก FC ตัวยงมานะครับ ก็จะมาสอบถามเรื่องบ้านป้าคำใสว่า ได้ยินข่าวว่าจะขายบ้านที่สามแยกกวนบุญเนาะนะฮะ สามแยก เขาเรียกว่าสามหมู่บ้านนะครับ ตรงนั้นอ่ะ ใช่ไหมป้าคำใส
จ้ะ
ป้าคำใสจะขายจริงๆ หรือ
ขายจริง
ขายจริงนะฮะ นะครับ ก็เป็นบ้าน
ชั้นเดียว
ชั้นเดียวเนาะนะครับ
เออ แล้วก็มีที่เหลืออยู่ แล้วก็แถมตลาดน้อยด้วย
แถมตลาดน้อยให้นะฮะ
จ้ะ
นะครับ คือถ้าขายตรงนั้นผมคิดว่าวิวดีนะ เพราะว่าเป็นติดภูเขาอะไรก็ติดด้วยเนาะนะครับ
จ้ะ บรรยากาศมันเหมือนเหนือ
มันภาคเหนือนะ นะฮะ ขายราคาเท่าไหร่ป้าคำใส
500,000
500,000นะครับผม
จ้ะ
ก็จะถ้าใครอยากเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวป้าคำใสก็จะมีภาพให้ดูนะครับ ว่าเออบ้านมันเป็นยังไงอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับผม
ก็คือป้าคำใสอยากขาย เพราะว่าป้าคำใสก็แก่แล้ว บ้านมันก็มีสองสามหลังแล้ว
อยากจะมาปักหลักปักฐานที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่
อืมนะครับ ก็จะถ้าขายบ้านตรงนั้นก็จะเอาน้องลาล่าอะไรต่างๆมาอยู่ที่นี่ ใช่ไหม
คือไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว
คือไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว
หรืออยากอยู่ก็อยากมีเพื่อน
อยากมีเพื่อนเนาะ
จ้ะ
อ้าวตรงนั้นไม่มีเพื่อน
มีแต่ก็มีผู้ชายเขาอยู่ฝั่งนั้น
อืม
แล้วก็มีแต่ของป้าคำใส
อ่าฮะ
ก็เลยบอกว่าถ้าใครอยากซื้อก็เหมาะสำหรับทำร้านอาหารนี่ก็เหมาะนะคะสามแยกตรงนั้น ก็คือมีที่มันเหลือเยอะอยู่ที่ว่าจะนั่งทำกระต๊อบกาแต๊บเลยออกไปถ้าสร้างรีสอร์ทก็ได้ประมาณอีกสี่หลังห้าหลัง
อืม
ถ้าสร้างรีสอร์ทนะคะ
ตรงนั้นนะ
เออ ติดถนนนี่ ตรงนี้มันมีแล้ว หรือว่าบ้านนั้นมันเป็นชั้นเดียวก็ยกขึ้นเป็นสามชั้น
อ๋อ
ข้างนี้แล้วก็มองมาตลาดนี้
ครับผม
ก็ได้นะคะ
ขายบ้านนะครับ ไม่ใช่ขายที่
บ้านพร้อมที่ดินเลย
อ๋อบ้านพร้อมที่ดินเลยนะครับ FC
แล้วก็แถมตลาดให้ด้วย
แถมตลาดสามอย่างครบวงจรเลยนะเนี่ยนะครับผม
โอ้ย พอซื้อนะคะ คือ500,000น่ะ
อ่าฮะ
สร้างบ้านแล้วก็หมด300,000กว่าเกือบ400,000เหลือประมาณนิดเดียว
ครับผม อ่า
เพราะว่าป้าคำใสก็ปูกระเบื้องอะไรเรียบร้อยห้องน้ำห้องอะไรเรียบร้อย
ครับผม
เดินเข้าไปก็เช็ดถูที่พื้นที่
อืม
ป้าคำใสติดอะไรนะ
ติด
ติดกระเบื้อง
ติดกระเบื้องแล้ว ทุกอย่าง
เช็ดถู
ทำครบหมดทุกอย่างแล้ว
ห้องนอนห้องอะไรทำหมด
เหลือแต่เข้าไปอยู่ แล้วก็ทำความสะอาด
แค่นั้น
แค่นั้นนะ
แล้วก็ถ้าอยากได้เป็นสองชั้นสามชั้นก็ยกขึ้นเลย
ยกขึ้นทำเองหมด
ก็ทำเองเลยแล้ว
อ๋อ
ยกขึ้นไปเองเลยแล้วก็ทำใหม่เลยถ้าชอบแบบไหน
ครับผม อ่า ครับผม
น้ำก็ต่อออกมาจากภูเขาไม่ได้เสียนะคะ
ครับผม อ่า
คือน้ำแร่ด้วยนะคะ
น้ำแร่ โอ้น้ำแร่เนี่ยผิวพรรณดีนะกินน้ำแร่แช่น้ำนมเนี้ย
ผิวพรรณดีป้าคำใสอยู่ตรงนั้นก็ขาวจั๊วะนะคะ
ขาวจั๊วเลยนะครับผม
แต่มาตรงนี้ก็ <laughs> รู้สึกว่าเปลี่ยนสีหน่อย
<laughs> เออ
แต่คือคนเราน่ะ คือป้าคำใสก็คิดว่านะคะ ถ้าสมมติว่าได้ขายตรงนั้นเนาะ ถ้าได้ขายตรงนั้นแล้วก็คือเรื่องมันจบมันอะไรก็จะให้พ่อฟื้นอยู่ตรงนี้แหละ
ครับผม
แม่ก็จะไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นเหมือนเก่าแหละ
ก็ลุ้นนะครับ วันที่เท่าไหร่ อีกไม่นานใช่ไหม
วันที่ 30
31 นะใช่ไหม
31
งั้นก็จบทุกอย่าง
จบทุกอย่างก็ลุงป้าก็คงจะสบายใจ
ครับผม
ก็คงเราก็จะมาพากันสร้างที่นี่แหละ
ครับผม
มาสร้างให้มันเจริญขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เจริญอยู่นะคะแต่ลุงพลไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
เจริญ ครับ
เขาก็ทำงานอยู่ตลอด นี่แหละ ถึงว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันนะ ไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่ร่วมกันหลายๆ หลายๆ ภาษาเนาะ มาจากถิ่นแดนไกลก็มีนะคะ
ครับ
แต่ก่อนเราไม่เคยรู้จักกัน แต่รู้จักกันก็ขอให้สามัคคีกันนะคะ
ครับ อ่าฮะ
คือว่ามีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ
ครับ
ถึงจะมีความสามัคคีกันนะคะ
ครับผม
คือเหมือนกับว่าพ่อแม่เราพูดว่า คนได้กินก็ได้กินนะคะ คนกินก็ได้กิน คนไม่ได้กินก็ไม่ได้กินนี้ มันก็คงจะ
ก็ต้องมาด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ก็ต้องกินด้วยกัน
ต้องอยู่ด้วยกัน แบ่งปันกันนะคะ
นะฮะ
เหมือนกับว่าคนอะไรนะ คนได้กินก็กินพออ้วกนะคะ คนอยากก็อยากพอตาย มันไม่ใช่นะคะ ต้องแบ่งปันกันให้มันเสมอภาพนะคะ อย่างรำนี่ก็หมุนเวียนกัน ไม่ใช่ว่า รำซ้ำๆ เหมือน FC พูดนั้นก็ มันก็คงจะไปกันไม่ได้เนาะ แม่คำใสดูแล้วนะคะ ก็คงถ้าเรื่องมันจบแล้วก็คือ ใครก็คือคงจะคิดถึงบ้านนะคะ แต่นี้เราก็อยู่ลุ้นเอาใจช่วยลุงพลป้าแต๋น เพราะว่าป้าแต๋นลุงพลไม่มีใคร มีแต่ FC นะคะ เราอยู่ใกล้ๆ แล้วเราก็รักลุงพลป้าแต๋นเหมือนกันนะคะ
ครับผม
แต่ว่าทุกคนมานี้ถ้าไม่มีรายได้มันก็อยู่ไม่ได้นะคะ
ครับผม
ขายอะไรมามันก็หมดนะคะ
ครับ ไม่มีรายได้ก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ นะครับ เราก็ต้องกลับไปนะคะ เนาะ ถ้าเรามีอยู่มีกินเราก็อยู่นะคะ
อ่าฮะ
ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ก็เรื่องมันจบก็กลับบ้านใคร ครับ กลับบ้านมันนะคะ ก็ป้าคำใสก็ขอวิงวอนว่าขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ก็ขอให้ลุงพลป้าแต๋นพ้นเรื่องราวที่เลวร้ายนะคะ ขอให้ผ่านไปด้วยด
เกิดอะไรขึ้นรถเกิดอะไรขึ้นีได้ไหมเนี่ย
ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ เนาะเพราะว่าทุกคนก็ดูทุกช็อตทุกช็อตนะคะว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ ครับ
FC จะรู้ดีกว่าป้าคำใส นะคะ ป้าคำใสก็คืองุบงุบงาบงาบอยู่แต่ตรงนี้แหละค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ฝาก FC ด้วยเด้อค่ะ คือถ้ามาลานปู่ถ้าอยากได้เสื้อผ้าผ้าขาวม้าหมักโคลนสบายนะคะ เสื้อเหลืองเสื้อขาวเสื้อแดง สีชมพูสีดำแดงหรือสีขาว หรือชุดแสกกระโปรงกางเกงนะคะ มีหมดนะคะ อยากได้อะไรมาเลือกเอาเลยนะคะ เป็นคือมาถึง ลานปู่ปาริจิตแล้วก็อย่าลืมแวะมาซื้อช่วยป้าคำใสหน่อยเด้อนะคะ คือทุกคนนี้ก็ใจจดใจจ่อเรื่องลุงพลป้าแตนนี่แหละ ขอให้ลุงป้าผ่านพ้นไปด้วยดีก็สาธุสาธุแล้วนะคะ แต่ว่าองค์ปู่จะไม่ทิ้งใครนะคะ
ครับผมอ่ะแล้วก็ที่ดินอะไรเสื้อผ้าก็เบอร์โทรก็อันนี้ใช่ไหม
จ้าเบอร์โทรอันเดียวกันนะคะ
เบอร์นี้โทรอันเดียวกันนะฮะ
ถ้าได้ขายนี้ดูป้าคำใสเด้อว่า
ครับผม
คือจะไม่ลืมทุกท่านนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะ
โอเคฮะขอบคุณป้าคำใสมากๆนะครับ ที่มาให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับ เรื่องที่ดินด้วย
จ้า
นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องทัพพูชาแนลป้าคำใสจำปาดงนะครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตลงคลิปก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์
ค่ะถ้าเขาที่
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PT ตกิน PT Coffee PT โกโก้ที่ประทำพัดเบดากูแขนเสื้อปักองค์ปู่ปาริกิตนะครับลาดแล้วก็สบู่ PT ฮันนี่โซฟแล้วก็ครีมกันแดดนะครับ สั่งสินค้าในนามช่องทัพพูชาแนล
ครีมอาบน้ำด้วย
แล้วก็ป้าคำใสจำปาดงเนาะนะครับ
ไม่ใช่ลานปู่ปาริจิต
ลานปู่ปาริกิตเออนะฮะ
ป้าคำสายลานปู่ปาริจิตค่ะ
ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ครับขออนุญาตลงคลิปนะครับผม
อย่าลืมนะคะ
บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะครับผม
บ๊ายบายค่ะ